Enemy friend is not an option. We all the same, now we go dance and stars. Sing
สวัสดีครับ เราอยู่กับช่องเข้าครัวกับอาร์ตนะนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูสะตอผัดกุ้งนะครับ เราไปดูขั้นตอนการทำกันได้เลยครับ
ก่อนอื่นเราจะมาใส่น้ำมันกันก่อนนะครับ พอน้ำมันเริ่มเดือดแล้วเราก็จะมาใส่พริกแกงนะครับ อันนี้จะเป็นพริกแกงใต้นะครับ ผัดลงไปนะครับ แล้วด้วยเราก็จะมาใส่หมูลงไปนะครับ จากนั้นเราจะมาตามด้วยกุ้งนะครับ วันนี้กุ้งของเราจะไม่ไซส์ใหญ่นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าที่ตลาดมันหมดเนาะ ไปได้แค่ไซส์นี้นะครับ ยังไงก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็ผัดนะครับ แต่ว่าเราจะทำผัดสะตอแบบไม่ต้องเป็นกุ้งสุกมากนะครับทุกคน เพราะว่าถ้าสุกมากมันจะแบบมีความไม่อร่อยอะเนาะ อย่างที่บอก ต่อด้วยการเติมน้ำลงไปนะครับ หลังจากที่เราใส่กุ้งแล้วก็เติมน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาปรุงรสกัน อันแรกก็จะใส่น้ำมันหอยก่อนนะครับ ตามด้วยซอสปรุงรสนะครับ ตามไปด้วยน้ำตาลครับ เราจะไม่ใส่น้ำปลานะครับ ทุกคน เพราะจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบทานน้ำปลาอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้เราก็จะมีซอสปรุงรสของเราอยู่แล้วเนาะ จากที่เราได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็จะใส่สะตอลงไปเลยนะครับ เราก็จะผัดให้เข้ากันนะครับ จริงต้องบอกทุกคนว่าเราใส่น้ำเยอะนิดนึง เพราะว่าแบบเอาเวลาเราคลุกข้าวนะครับ ทุกคน เราก็จะได้น้ำจากตรงนั้นแหละมาคลุกนะครับ ผัดไปสักพักหนึ่งนะครับ เราจะไม่ผัดให้เขาสุกมากเกินไปนะครับ ทุกคน เพราะว่าถ้าสุกไปเนี่ยมันจะเหนียวนะครับ มันจะไม่กรอบนะครับ อันนี้ก็โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตักเสิร์ฟกันนะครับ ทุกคน
พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ชอบเมนูนี้นะครับ อย่าลืมกดเป็นกำลังใจนะครับ ให้เราด้วยนะครับ วันนี้ใครที่ชอบนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยกับช่องเข้าครัวกับอาร์ตนะนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
One